บรรยากาศในงานบุญในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นไปอย่างอบอุ่น เมื่อคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดนราธิวาสได้พร้อมใจกันเดินทางมาร่วมงานบุญบูชาข้าวพระ ณ ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น เพื่อสั่งสมบุญบารมี และสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต โดยได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจา ใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ จากนั้นเข้าสู่พิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นการถวายภัตตาหารอันประณีตแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยทางที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น ได้เชื่อมต่อสัญญาณถ่ายทอดสดพิธีกรรม จากสถานี จี บี เอ็น เพื่อให้ผู้ร่วมงานในพื้นที่ ได้ประกอบพิธีไปพร้อมกับพุทธบริษัทสี่ทั่วโลก นอกเหนือจากพิธีบูชาข้าวพระแล้ว ภายในงานยังมีการประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ทั้งยังได้รับฟังธรรมะเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆ โดยที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น ถือเป็นศูนย์กลางสำคัญในการเผยแพร่ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจ ให้กับชาวพุทธในจังหวัดนราธิวาส ผ่านกิจกรรมทางศาสนาที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง